มันชื่อว่า Women Collective ค่ะ ซึ่งเป็นการ์ดเกมที่เบนนี่ ขอการ์ดเกมแล้วขอตรงนี้เลยค่ะ ขอการ์ดเกมอ่ะ
เริ่มเครียด
เราเริ่มกันด้วยการ์ดเลยซึ่งเป็นความตื่นเต้นและเร้าใจ
เฮ้ย มันสนุก
ตอนแรกบอกว่ามันอยู่ session หลังไม่ใช่เหรอคะเรื่องการ์ด
การ์ดมันเป็นแบบประมาณว่าเวลาเราจะเริ่มคุยกับใครสักคนหนึ่งเราไม่รู้จะชวน เขาคุย
ice breaking อย่างเงี้ยหรอ
อ๋อโอเค
ถูก
เบรกเลย
ใช่เบรกเลยหักกันเลยค่ะ
ตอนนี้
ไม่แบบวันนี้แบบประมาณว่าเออ where do we begin เราก็เลยอ่ะมาเข้าหัวข้อด้วยการ์ดที่ชื่อว่า
อ่าฮะ
The Women's Collective ค่ะขายของ <laughs> ก็ถ้าใครสนใจนะคะ คือการ์ดตัวนี้ในคำถามมันจะเป็นคำถามภาษาอังกฤษแหละ แต่เรื่องราวของการ์ดเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงทั้งหมดจากภายในสู่ภายนอก เดี๋ยวเราขอคัดสี
คืออันนี้หมายความว่าเราสามารถซื้อไปเล่นเองได้ใช่ไหมคะกับเพื่อนสาวเราอะไรเงี้ย
กับเพื่อนสาวแล้วไม่ต้องห่วงเมื่อกี้ของช่อมาดาวเล่นกับเพื่อนมีผู้ชายสองผู้หญิงสอง
เอาเล่นแล้วด้วย
เล่นแล้วไปบางอันแล้วมีผู้ชายสองคนเล่นด้วยแล้วเขาก็ตื่นเต้นกับบางคำถามที่ เกี่ยวกับผู้หญิง
ขอบคุณนะคะมัทฉะมาแล้ว ถ้าใครแบบอยากมาทานมัทฉะนะคะมาที่โซลิดได้ค่ะขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่างชอบคำนี้
เราจะให้เอาเฉพาะสีเหลืองเพราะ
เอาเฉพาะสีเหลือง
มันหัวข้อที่คุยง่าย
อ๋อคือหมายถึงว่าแต่ละสีมันคือแต่ละ category
ก็ มันมีความเข้มข้น
ใช่
หุยแอบ
ใช่
spoil ไพ่อ่ะ
สีแดงก็จะ red hot spicy
อ๋อตามสี
ใช่ค่ะใช่ใช่ อ่ะ ให้หยิบเราก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้แหละ
สีเหลืองล่ะคะ อันนี้ไม่เหลืองนี่ชมพูอันนี้เหลือง
สีโทนเหลืองเหลืองเขียวเขียวก็ยังได้ค่ะเป็นขวดแอบอ่าน
โอเค เราไม่ได้นัดกันนะคะว่าปกติงาน festival เนี้ยเราจะใส่เสื้อ Mental Matters ทุกครั้งแต่วันนี้เราเป็น guest เราใส่ชุดสวยงามปกติ
แต่ก็มีความเป็นพิงค์ชมพู
ซึ่งไม่
ไม่ได้นัด
โดยไม่ได้นัดหมาย
ได้นัดกันจริงๆแล้วก็คือไม่ได้คิดอะไรเลยอันนี้คือหยิบมา
โอเคค่ะ
แต่ว่าเราก็แบบธีมเดียวกันโดยไม่ได้นัด
โดยบังเอิญ
ได้อ่ะเบนนี่ให้พี่ดาวหยิบหนึ่งใบค่ะแล้วก็
สีเหลือง
อะไรก็ได้ถ้าพี่ดาวไปหยิบโทนสีแดงๆมันก็
โอเค ไม่เอาไม่เอาเอาสีเหลืองดีกว่าเมื่อกี้ยูบอกแล้ว
แอบจะล่อแหลมนิดนึง อ่ะ คุณช่อ
สีเหลืองเหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้เหมือนกันค่ะแล้วก็จะสะดวกอ่านออกมาเป็นภาษาไทยขอโทษนะคะคือยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่แต่คำถามมันน่าสนใจมาก พี่ดาวจะแปลเป็นภาษาไทยออกมาก็ได้ค่ะ
เขาบอกว่าเรามาทำ exercise นี้ด้วยกันจ้ะค่ะ เสียง Are you okay ก็มาไม่ใช่
อ๋อเราก็แบบพี่ดาว
เพราะมันเป็นการแบบว่าทำเวิร์กช็อปเสียง
กำลังเข้าโหมดไหนนะ
เขาชอบ
โอเค
เขาบอกว่า do this exercise together
อ๋อ โอเค
ทำ exercise นี้ด้วยกันนะคะ หลับตา ค้นหา part ของร่างกายที่คุณรู้สึกว่าคุณมี
ค้นหา
tension หรือมีความแน่น หายใจเข้าลึกๆและหายใจออกแล้วก็ release แล้วก็ส่ง relaxation to that area ทำอีกสัก 2-3 ครั้งค่ะ หายใจเข้าไปที่ area นั้นเอา relaxation เข้าไปแล้วก็ release tension ออกมา Yeah. และครั้งสุดท้าย 5 4 3 2 1 Welcome back ค่ะ
2 1
อาทิตย์เข้าโหมดผู้นำกระบวนการได้อย่างรวดเร็วอาชีพค่ะ
พี่ดาวเมื่อกี้มีโอกาสได้โฟกัสไหมคะ
ไม่ค่ะดิฉัน hold space ให้ทุกคน ผู้นำกระบวนการแบบจะไม่เข้าไปในกลัวทุกคนไม่โอเคก็เลยนั่งดูอย่างนี้
อ๋อ เมื่อสักครู่คุณช่อส่งไปที่ part ไหนของร่างกาย
ส่งไปที่เท้า
โอ้ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเมื่อวานไปปั่นจักรยานมา
อ๋อ ปั่นเพื่อออกซิเจน
เห็นคุณตอนกัน เห็น
Ride for Oxygen ที่ปัตตานีมานะคะแล้วคือทุกคน